ไอ้ตรงนี้แคชเชียร์แล้ว
ตรงนี้เวทีครับ
ตรงเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะข้างบนช่วงฝั่งซ้ายของ
ตอนนั้นมีคนอยู่ประมาณเท่าไหร่เก็บเงินก่อนเข้าหรือว่าไงไหม
ถ้าหันขวาไปก็คือจะไปเจอห้องแคชเชียร์
อ่า
หนูว่าหันไปเจอที่ห้องแคชเชียร์ทีนี้มันจะมีช่องที่อยู่ในห้องแคชเชียร์ค่ะมันมีลมเข้ามา
อืม
มันมีลมเข้ามาแรงมากเลยทีนี้หนูก็เลย
เออ
ตกใจก็เลยหันไปทางหน้าเวทีก็คือเห็นว่ามันเหมือนมันไฟมันจะลามลงมาแล้วอะค่ะ
อืม
มันเกิดควันแล้วอะค่ะทีนี้หนูก็เลยบอกว่าไฟไหม้ทีนี้ก็เลยบอกให้ลูกค้าออกมาซึ่งหนูอยู่ใกล้ประตูนี้หนูก็เลยให้ลูกค้าที่อยู่ข้างหลังอะออก เริ่มทยอยออกบอกตะโกนเรียกว่าไฟไหม้ไฟไหม้แล้วก็ให้กาดพี่กาดเขาเปิดประตูออกมา
อืม อืม
ก็หนูที่หนูเห็นเหตุการณ์ก็
เห็นอยู่ตรงไหนที่เห็นเป็นไฟที่เห็นควันลงมาครั้งแรก
อยู่ทางด้านหน้าเวทีเลยค่ะ
เดี๋ยวนี่ภาพถัง
อยู่ข้างบนนะคะ
มีถังไหม ว่าถัง
เมื่อกี้ไม่มีถัง
ถามพยานนะครับว่ามีควันไฟขึ้นมาจากบนฝ้าเพดาน นะครับแล้วก็จากนั้นก็ไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็วเพราะเนื่องจากว่ามีฉนวนกันเสียง ก็จากนั้นก็ทุกคนก็พยายามกรูกันออก แล้วก็มี เนื่องจากความร้อนไฟลามรวดเร็วแล้วก็มีการระเบิดของความร้อนจากข้างในออกมากระจกแตก
ในขั้นตอนต่อไปนี่ทางตำรวจจะดำเนินการ
ดำเนินการก็ในเรื่องการ
อย่างไรในเรื่อง
สอบสวนพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นข้างใน จากนั้นก็มีการชันสูตรพลิกศพผู้ที่เสียชีวิต ขอผลการตรวจจากแพทย์กรณีที่ผู้บาดเจ็บนะครับส่วนการ ดำเนินการเนี่ยก็มีการตรวจสอบโดยวิทยาการ พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจที่เกิดเหตุหาสาเหตุ นะครับแล้วก็มีการดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้อง ของสถานที่ครับ
คือผมเป็นดีเจอยู่ข้างใน แล้ววันเนี้ยผมต้องเปิด2เบรก
ครับ
เบรกแรกอ่ะผมจะลงตอนเที่ยงคืนครึ่ง เสร็จปุ๊บทุกๆวันอ่ะเวลาผมฉี่ผมจะฉี่ในห้องน้ำข้างในแต่วันเนี้ยมันนึกไงไม่รู้ผมเลยออกมาฉี่ข้างนอก พอผมออกมาฉี่แป๊บนึงพอผมกลับเข้าไปนั่งคือประตูมันจะเป็น2ชั้นมันจะเป็นชั้นแรกกับชั้น 2พอผ่านชั้นแรกไปมันจะมีโซฟาให้เรานั่งเข้าไปอยู่ซ้ายมือแล้วก็เป็นที่ดูดบุหรี่ตรงขวามือผมไปนั่งตรงโซฟาพอฉี่เสร็จไปนั่งตรงโซฟาชั้นในนาทีเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ
คือ เหมือนไฟมันไหม้จากข้างในอยู่ประมาณพักหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็ดันกระจกระเบิดตุ้มออกมาเลยแล้ว
จุดแรกที่พี่ได้เห็นไฟเนี่ยจุดแรกคือจุดตรงไหนของผับครับ
มันดันประตูออกมาแล้วผมนั่งอยู่ข้างนอกแล้วมันอ่ะดันประตูออกมาผมเห็นตอนมันดันประตูออกมาแล้วจนมันแบบทำให้กระจกอ่ะระเบิดแล้ว
อืม ครับ ครับ
พอระเบิดออกมาเสร็จนึก คนก็วิ่งออกมากัน แล้วผมก็วิ่งออกมาแล้วผมก็ไปยืนอยู่ตรงหน้ารถ ดับเพลิงอ่ะแล้วคนวิ่งออกมาแล้วก็ไฟอ่ะก็ไหม้แล้วจังหวะมันระเบิดซ้ำสองอ่ะคนก็เหมือนแบบถูกดันอ่ะแล้วก็ลอยแล้วก็มานอนอยู่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลย
ครับ ฮะ ในเบื้องต้นนี่ พี่พอทราบรู้ไหมว่าไฟที่เกิดขึ้นจนจุดแรกเลยอะที่ทำให้คนแตกตื่นนะครับตรงจุดไหนครับ
น่าจะ ไม่ตรงเครื่องเสียงก็ตรงจอ LED ครับ
ด้านหลังบูธดีเจเหรอครับ
ใช่ครับด้านหลัง
อืม
เพราะว่าพอผมออกมาแล้วอ่ะผมวิ่งไปตรงนู้นแล้วผมมองไปจากข้างบนอ่ะไฟมันเกิดจากข้างหลังที่มันดันขึ้นอ่ะมันเกิดจากข้างหลัง
ครับ